คนแต่ละธาตุมีเหตุผลอะไรในการเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรักยังรู้สึก คนแต่ละธาตุในบรรดาทั้ง4ธาตุนะคะดินน้ำลมไฟที่แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะมีเหตุผลในการเดินออกมาจากความสัมพันธ์หนึ่ง ความรักที่รู้สึกอยู่ แต่ต้องจำเป็นต้องเดินออกมาที่แตกต่างกันไป ลองฟังดูนะคะเผื่อคุณจะเข้าใจตัวเองและเข้าใจคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น สำหรับธาตุแรกเลยนะคะธาตุไฟธาตุไฟการเดินออกมาจากความสัมพันธ์หนึ่งเนี่ย มันเพื่อรักษาศักดิ์ศรีค่ะ ธาตุไฟเนี่ย เขา รักคุณค่าในตัวเองเขารักศักดิ์ศรีในตัวเอง การที่ความสัมพันธ์หนึ่งมันทำให้เขาอยู่ใน part ของการเป็นตัวเลือก ทำให้เขารู้สึกด้อยค่าในตัวเองเขารู้สึกว่าเขาอยู่แล้วไม่มีความสำคัญ เขาเลือกที่จะเดินออกไปดีกว่า เพราะนี่คือสิ่งที่ธาตุไฟให้ความสำคัญมากค่ะ ต่อมาธาตุดิน ธาตุดินแม้จะเป็นธาตุที่มีความอดทนหนักมาก ในเรื่องของความสัมพันธ์รักใครก็ทนจริงๆแต่ธาตุดินน่ะ เป็นธาตุที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงและคำว่าอนาคตสูงด้วยเช่นเดียวกัน ถ้า สิ่งที่เขารักและอดทน สิ่งที่เขาพยายามแบกอยู่เนี่ย มันไม่มีปลายทาง มันไม่มีอะไรที่ทำให้เขามองเห็นเลยอะ เขาจะเลือกในการที่จะไม่พยายามต่อกับความสัมพันธ์ที่มันไม่มีทิศทาง มองไปแล้วมันมีแต่ความพัง และเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องพาชีวิตไปในทิศทางไหนอะ ความไม่มั่นคงเหล่านี้มันทำให้ธาตุดินรู้สึกสิ้นหวัง เพราะฉะนั้นธาตุดินจะเลือกในการเดินออกมาแม้จะรักและเคยอดทนมากแค่ไหนก็ตามค่ะ ต่อมานะคะธาตุน้ำ ธาตุน้ำ การที่เขา รักและเข้าใจคนอื่น แต่เหตุผลในการที่เขาจะเดินออกมา เพราะเขาต้องการหยุดที่จะทำร้ายตัวเอง อย่างที่บอกไปนะคะธาตุน้ำเขาจะมีความรักความเข้าใจเวลารักก็รักมากรักสุด แต่ถ้า ในจุดหนึ่ง ที่ความรักนี้ มันไม่เหลือพื้นที่ให้เขารักตัวเอง มันทำให้เขาเจ็บ จนเขาจะไม่เหลือความอดทนในความเป็นคนน่ะ ธาตุน้ำ จะเลือกในการที่จะพอ เพราะ ในวันหนึ่งเขาจะเริ่มเห็นค่ะว่า มันไม่มีใครเห็นใจเขา เท่ากับการที่เขาเห็นใจตัวเองเขาจึงเลือกในการหยุด เพื่อหยุดทำร้ายตัวเขาเอง แม้เขาจะรักนะ และสุดท้ายธาตุลมค่ะ ธาตุลมเป็นธาตุที่มีความรักอิสระมากๆถ้าเขาเลือกในการหยุด ที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ใด คือการที่เขาอยากจะกลับมาเป็นตัวเอง เวลาที่ธาตุลมรัก เต็มที่อ่ะ ธาตุลมจะแปรเปลี่ยนไปตามอีกฝั่งหนึ่ง คือพยายามมากอะทั้งที่ปกติอาจจะไม่เคยพยายามเพื่อใคร เต็มที่มากทั้งที่ปกติอาจจะไม่ได้เต็มที่เพื่อใคร เพื่อความรัก มันอาจจะทำให้เขาสับสนและอธิบายไม่ถูก แต่เขาจะพยายามปรับตัวทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นิสัยของธาตุลมเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ธาตุลมห่างไกลออกจากความเป็นตัวเองเหล่านี้ และวันนั้นมันเจ็บมากพอเขาจะสามารถเดินออกมา ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักแต่เขาแค่อยากจะกลับมาเป็นตัวเองที่มีความสุขเหมือนเดิมก็เท่านั้นเองค่ะ